No!
ข้าเป็นผู้ตรวจเรือลำเกิดเหตุ ตามภาพถ่ายหมายจ10พยานไม่ใช่แพทย์ แต่มาบอกว่าแผลเกิดจากใบพัดเรือ ปอเช่ อ่านคำให้การพยานที่ให้การกับพนักงานสอบสวนก่อนส่งขึ้นศาลหน่อย
ตามเอกสารเนี่ย ที่
พยานไม่ใช่แพทย์
ข้าพเจ้าได้ดูเป็นภาพขาข้างขวา ของผู้ตาย ซึ่งตามความเห็นแล้วเนี่ยบาดแผลดังกล่าวเกิดจากใบพัดเรือ
ฮะ
ถ้าไม่ได้ตกจากตำแหน่งอื่น แต่เป็นการตกจากบริเวณท้ายลำเรือ อาจเป็นบาดแผลจากใบจัก แต่ต้องไม่ใช่ตำแหน่งบริเวณท้ายลำที่อยู่ตรงกลางเรือ ซึ่งตามความเห็นของข้าพเจ้า
ของครับ
หากผู้เสียชีวิตเนี่ยตกบริเวณข้างลำนะ
หากผู้ตาย
ถัดจากกลางเรือไปจนถึงท้ายลำเนี่ย ไม่น่าจะเป็นการตกจากบริเวณหัวเรือมา เพราะลักษณะบาดแผลเนี่ยไม่ได้ขูดเนื้อแบบตัดปาดออกไป
เพราะลักษณะบาดแผล ขูดเนื้อแบบปัดปาดออกไป
จะมีการผลักและการดูด บาดแผลเนี่ยหากลงไปด้านข้างตรงๆและเช็คออกมาเนี่ย บาดแผลจะเป็นลักษณะตามใบจัก ลักษณะเป็นร่องเช่นเดียวกับที่ปลาวาฬเนี่ยโดนใบจักของเรือค่ะ ตามความเห็นของข้าพเจ้าผู้ตายเนี่ยน่าจะตกเรือบริเวณท้ายลำเรือหรือกลางค่อนไปทางท้ายเรือ เพราะตามบาดแผลของผู้ตายในตำแหน่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เรือวิ่งด้วยความเร็ว ซึ่งเรือมีความเร็วตั้งแต่
สองนัด
2 โหมดในการวิ่งนะคะ โหมดแรกก็คือเคลื่อนที่แบบกินน้ำไป เป็นการเคลื่อนแบบผลักน้ำไปตรงๆ กับโหมดที่2คือเรือทะยานน้ำ เมื่อเรือวิ่งด้วยความเร็วประมาณนึงเนี่ย หัวเรือจะกระดกขึ้น แล้วเกิดแรงพยุงให้เรือเนี่ยลอยขึ้น เกลียวน้ำเนี่ยจะเกิดเป็นฟองอากาศด้านท้ายเรือ คนที่ตกเรือเนี่ยจะมีโอกาสถูกเกลียวน้ำเนี่ยสวิงเข้าไป แผลก็จะมีลักษณะแบบฉลับนะ เพราะตามสัญชาตญาณของมนุษย์เนี่ยจะว่ายหลบใบจัก แต่ไม่สามารถเอาชนะแรงใบจักได้ จึงเกิดรอยฟันที่ขา
รู้ดีกว่าแพทย์
นี่ไงคะคุณผู้ชม นอกจากให้เรื่องความเห็นว่า เรือดูดน้ำเข้าหรือผลักน้ำออก
ละเอียดยิบ
ยังให้ความเห็นด้วยว่าบาดแผลของแตงโมเนี่ยเกิดจากใบพัดเรือ
พยานไม่ใช่แพทย์ แต่มาบอกแผลเกิดจากใบพัดเรือได้ไง ย้ำอีกครั้งหนึ่งปอเช่สุดท้าย
ก็ สุดท้ายเนี่ยนะ พยานรายนี้บอกว่า เบิกความกับศาลนะ บอกว่าข้าพเจ้าไม่รู้จักบุคคลบนเรือมาก่อน แต่
จริงเหรอ
ปอเช่ก็ไปทราบมาว่า
รู้จักเปล่า
เขารู้จักกับบางคน เดี๋ยวให้คนที่เกี่ยวข้องได้มีการพูดถึงเรื่องนี้แล้วกัน
จัดให้
นะ เพราะว่าตอนนี้เขามีการสืบลึกลงไปแล้วของการให้การแบบนี้ว่า